สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้พี่โอบันทึกที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขา โลตัสบางกะปินะครับพี่โอเกือบจะหลุดคำว่าเดอะมอลล์บางกะปิแล้วอันนั้นไม่ใช่อันนั้น SF พี่โอเพิ่งมาดูหนังเรื่อง Side by Side หรือ Side by Side หนังญี่ปุ่นนะครับนำแสดงโดยน้องเคนทาโร่หน้าตาเมื่อยง่วงนอนตลอดทั้งเรื่องนะครับหนังเป็นดราม่ายาว 2 ชั่วโมง 10 นาที หาชมได้ยากครับ มีแค่ไม่กี่สาขาเท่านั้นเอง ก็ตอนแรกกะว่าจะไปดูที่รัชโยธินจะได้ต่อเนื่องกับอีกเรื่องหนึ่งด้วย แต่พอมีที่บางกะปิแล้วก็ไม่เสียค่าส่วนต่างของที่นั่ง Honeymoon Seat เพิ่มนะครับ ปกติแล้วหนังที่หาดูยากเนี่ยที่สาขานี้เขาจะเอาไว้โรง 4 ซึ่งเป็นโรงที่มีแต่ที่นั่งพิเศษ ไม่มีที่นั่งปกติก็จะต้องเพิ่ม 40 บาทสำหรับ M Pass ของผู้ใหญ่นะครับ ก็ วันนี้ฉายแค่ 2 รอบ คนดูก็ค่อนข้างน้อย พี่โอบันทึกคลิปในวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ วันแม่ดูวันแม่เลยก็เลยใส่เสื้อสีฟ้าด้วย หนังตอนแรกก็คิดว่าน่าจะ ดูได้เพลินๆพอสมควร หนังเป็นหนังเรื่องนี้ พี่โอต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้พี่โอจะต้องมีการสปอยนะครับ แต่ว่าจะสปอยแบบไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าพี่โอดูหนังเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง จะบอกว่า ตั้งแต่ทำ YouTube มา 2-3 ปีเนี้ยมันมีหนังที่พี่โอดูไม่รู้เรื่องอยู่แค่ไม่กี่เรื่องน้อยมาก บางเรื่องคือเราเดาแล้วไม่เข้าใจว่าเราจะเดาถูกหรือเปล่า แต่ไปไปมาๆเราก็ปะติดปะต่อมันได้แล้วก็เดาถูก หรือไม่ก็เอาคนโน้นเอาคนนี้มาพูดอธิบายให้เราเข้าใจ แต่เราก็ยังมีแนวทางที่ชัดเจนว่าหนังเรื่องนั้นมันต้องการอะไรนะครับ อย่างหนังเรื่องวิวาเลียม หนังเรื่อง Beau is Afraid ส่วนใหญ่จะเป็นของ A24 นะที่ดูไม่รู้เรื่อง แต่มันก็มีสิ่งที่หนังต้องการที่จะให้คนดูเข้าใจรับรู้โดยที่ไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูดที่มันละเอียดชัดเจนก็ได้นะครับคือแบบว่ารู้เรื่องด้วยใจแต่ไม่สามารถรู้เรื่องได้ด้วยการอธิบาย หนังแบบนั้นมีเยอะ แต่หนังเรื่องนี้ พี่โอไม่สามารถที่จะรับรู้ นอกจากรับรู้ด้วยการอธิบายไม่เข้าใจแล้ว <laughs> ยังไม่สามารถรับรู้ด้วยใจอีกว่าหนังมันอะไรกันแน่ มันต้องการอะไรนะครับ ใน IMDb เรื่องนี้ได้คะแนนอยู่ 5.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย แสดงว่ามีคนดูไม่รู้เรื่องเยอะเหมือนกัน หนังจัดอยู่ในหมวดดราม่า ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นหนังเหนือธรรมชาติ พระเอกเป็นคนที่มองเห็นผีนะครับ มองเห็นวิญญาณ สามารถติดต่อกับวิญญาณได้ เดี๋ยวพี่โอเล่าเรื่องย่อให้ฟังเท่าที่พี่โอรู้เรื่องก่อนนะ คือพระเอกเนี่ยเป็นคนโตเกียวย้ายที่อยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วก็มาลงเอยอยู่ที่นี่ เขาได้รับเชิญจากพยาบาลกับลูกสาว ให้มาหาเขาเพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือคนในละแวกหมู่บ้านในอำเภอนะครับ ว่าคนนั้นก็มีอาการนั้นคนนี้มีอาการนี้ให้พระเอกไปดูได้หน่อยช่วยสื่อวิญญาณช่วยดูหน่อยว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่ามีปัญหากับคนตายอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หนังมันน่าจะเป็นหนังผีไงมันน่าจะเป็นหนังสยองขวัญน่าจะเป็น horror ระทึกขวัญ thriller แต่ไม่เลยเรื่องนี้ดราม่าล้วนๆนะครับดราม่าล้วนๆตั้งแต่สีหน้าท่าทางของผู้คนไม่มีตลกไม่มี comedy อะไรมาเกี่ยวข้องเลย หน้าตาของพระเอกก็แบบว่าเมื่อยตลอดเวลาง่วงนอนตลอดเวลานะครับถึงแม้ในเรื่องจะเห็นว่าเขานอนเยอะ พระเอกเนี่ยจะมีวิญญาณตามติด มีผีติดตัวเขาอยู่ตลอดเวลาอันนี้พี่โอเข้าใจแล้วว่าอีนี่คือวิญญาณแต่พอดูไปสักพักหนึ่งสิ่งที่เข้าใจนี้ก็เข้าใจผิดอีกนะ ก็มันไม่ใช่วิญญาณมันเป็นจิตของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เข้าใจตรงกันไหมครับ ก็ไอ้จิตนี้ก็ตามติดเข้ามาตลอดในขณะที่เขาจะไปนู่นไปนี่แต่เขาไม่เคยคุยกันเลย เขาคุยกับวิญญาณอื่นเขาคุยกับ คนที่เขาไปเยี่ยมไข้เพื่อที่จะสื่อวิญญาณว่าคนนี้มีปัญหากับคนตายอย่างนั้นมีปัญหากับ สิ่งเหนือธรรมชาติอย่างนี้อันนี้เขาทำได้แต่เรื่องของตัวเองเขาเองเขาทำไม่ได้ ก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาด สำหรับพี่โอแล้วหนึ่งนะครับที่จริงไม่ใช่แค่หนึ่งหรอกเป็นสิบสิบเลย มี สิ่งที่พี่โอชอบจากจุดนี้ก็คือว่า เรื่องนี้เป็นหนังผีที่ไม่ได้จัดอยู่ในหมวดสยองขวัญซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผีถ้ามีในโลกไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้เรากลัวไม่จำเป็นจะต้องหลอกหลอนไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้ มันสยองขวัญนะครับผีก็ปรากฏออกมาเป็นตรงๆนี่แหละจะเลือนลางหรือ จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างจับต้องได้หรือ คุยกันได้ก็แล้วแต่ แต่ผีไม่จำเป็นจะต้องน่าเกลียดน่ากลัวอย่างในหนังไทยหรือหนังพวก Blumhouse อะไรอย่างนั้นนะครับไม่จำเป็นเลย พี่โอเชื่อว่าผีในเรื่องนี้ถูกต้อง ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องพลังจิตที่คนธรรมดาสามารถส่งจิตไปหาอีกคนหนึ่งได้เนี่ยสิ่งนี้ในหนังพี่โอไม่เชื่อถ้าคนที่ไม่มีพลังแก่กล้าพอไม่น่าจะทำได้ ไม่น่าจะทำให้ ตัวติดกันขนาดนั้นได้ไอ้ Side by Side เนี่ยในหนังเขาพูดว่าที่จริงตรงนี้มันเป็น เรื่องเล็กน้อยสำหรับชื่อหนังนะครับมันเป็นชื่อเพลงที่ ไอ้ผี วิญญาณที่ตามติดพระเอกเนี่ยเป็นวงดนตรีแล้วก็เคยแต่งเพลงนี้ไว้และเพลงนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนี้เคยชอบ ตรงนี้เราก็พอที่จะเข้าใจตรงกันรู้เรื่องใช่ไหมครับ แล้วไอ้วิญญาณเนี่ย มันคือสิ่งที่ดึงดูดพระเอกให้กลับไปหาผู้หญิงคนที่พระเอกทิ้งมา ตรงนี้ก็เริ่มจะรู้เรื่องหรือเริ่มจะไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแล้วพอถึงจุดนี้ปุ๊บถึงสักพักหนึ่ง ไอ้วิญญาณนี้มันก็หายไป สิ่งที่เราเคยคิดว่าจะสนุกว่าพระเอกมีวิญญาณรับติดตลอดเดียวติดก็ติดซ้ายติดขวาติดหน้าติดหลังมันอาจจะเป็นหนัง วายหรือเปล่ามันจะให้เราจิ้นอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีเรื่องร้ายแรงอะไรของผีคนนี้มาให้เราช่วยหรือเปล่าเป็น Sixth Sense อะไรประมาณนี้ แต่ไม่เกี่ยวเลยไอ้นี่มาแค่ดึงพระเอกกลับไปหาอดีตของตัวเองเพื่อที่ ตัวเองผีตัวเนี้ยไม่ใช่ผีเป็นพลังจิตพลังงาน จะได้หมดภาระในการรับผิดชอบแทนพระเอกเพราะว่าเขาเห็นพระเอกเป็นไอดอลเขาเลยตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคือพี่โอขออนุญาตหยาบคายนะครับ <laughs> พี่โอบอกว่า กับเรื่องนี้ไม่รู้จะใช้คำอะไรดีแล้วเรื่องมันก็เปลี่ยนไปเลย กลายเป็นว่าพระเอกก็เอาผู้หญิงคนนี้มาที่หมู่บ้าน แล้ว ก็อยู่กินกันกับ ผู้หญิงที่มาเป็นแฟนกันในปัจจุบันไปเรียบร้อยก็เป็นความงุนงงในความสัมพันธ์ของตัวละครมากๆนะครับ สิ่งที่พี่โอชอบจากหนังเรื่องนี้ก็คือดนตรีประกอบที่ไพเราะมากดนตรีประกอบคือหนังดราม่าแต่ดนตรีมันไม่ต้องขยี้ไง แบบนี้ชอบคือดูแล้วเพลินและภาพสวยงามของชนบทญี่ปุ่นซึ่งพี่โอเป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นมากใฝ่ฝันว่าอยากจะเห็นทุกซอกทุกมุมข้างนอกข้างในในบ้านนอกบ้านในจิตใจตัวละคร วิถีชีวิตผู้คนอยากเห็นให้หมดชนบทสวนไร่นาฟาร์มภูเขาทะเล แม่น้ำน้ำตกอะไรเอา เรื่องนี้ มีธรรมชาติของญี่ปุ่นให้ดูสวยงามครบตรงนี้เป็นสิ่งที่พี่โอมีความสุขตลอดนะแล้วพี่โอก็ถูกดึงดูดด้วยภาพอันสวยงามมิมิจังเหมือนชื่อตัวเด็กในเรื่องมิมิจังมากนะครับ ถูกดึงดูดด้วยภาพเหล่านี้แสดงว่าสมาธิพี่โอไม่ได้หลุดจากจอเพราะว่ามันมีภาพสวยแต่พี่โอกลับดูหนังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยว่า สรุปว่าพี่โอพยายามลุ้นนะว่าสุดท้ายแล้ว ใครมันเป็นพระเอกเป็นผีหรือเปล่า นางเอก คนรักเก่าที่ตกบันไดเลื่อน ถูกบันไดเลื่อนดูดตายไม่ใช่หรอกตกบันไดเลื่อนอาจจะตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่า แม่ลูกคู่นี้ที่รับพระเอกมาอยู่ด้วยเป็นผีหรือเปล่า ดูแล้วก็ จนจบพยายามนั่งจน end credit ตัวหนังสือขึ้นหมดนะครับก็ไม่มีคำอธิบายพี่โอก็เลยต้องขอบันทึกคลิปนี้รีวิวแบบไม่รู้เรื่องเพื่อขอคำอธิบายจากคุณผู้ชมว่า ครึ่งหลังสรุปแล้วมันยังไงความสัมพันธ์ของตัวละครมันยังไง ความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะตอนแรกที่พระเอกไปเยี่ยมไข้คนแล้วก็ดูแลภรรยาของคนไข้เขาอะ มีการจับมือถือแขนกันยังมีการแสดงอาการหึงหวงของคนอยู่เลย แต่พอมาสัมพันธ์กับพยาบาลเนี้ยทั้งที่พระเอกพาผู้หญิงท้องมาอยู่ด้วย ไอ้สองคนนี้ไม่รู้สึกอะไร แม่ลูกคู่นี้ไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วพระเอกก็อยู่กับเขาต่อโดยที่พาผู้หญิงท้องมา อยู่ในบ้านแล้ว ยังไงคนเรามันก็ต้องคิดเนาะ แล้วผู้หญิงคนนี้มันท้องกับผู้ชายที่มาดูแลแทนพระเอกหรือยังไง ไม่เข้าใจ <laughs> ใครเข้าใจช่วยอธิบายให้พี่โอฟังหน่อยนะครับ สรุปว่าความพอใจที่พี่โอให้เรื่องนี้ พี่โอให้อยู่ที่ ความสวยงามของธรรมชาติ ความ ดนตรีประกอบไพเราะ แล้วก็น้องมิมิจังน่ารัก นางเอกคนท้องน่ารักไม่ใช่นางเอกพยาบาล คนนั้นยังโอเคร่าเริง นางเอกคนท้องแรกๆก็หน้าเมื่อยหน้ามูบูดเหมือนกันหลังๆมาสวย น่ารักนะครับ ก็ส่วนพระเอก ดูแล้ว โลกเศร้าสลดเหลือเกิน เศร้ามาก <laughs> ไม่รู้จะเศร้าไปทำไม จะไม่รู้จะทำหน้า ซึมเศร้าง่วงนอนขนาดนั้นไปทำไมนะครับ ก็ไม่ให้คะแนนพระเอกแล้วกัน ผู้กำกับพี่โอก็คงไม่ให้หรอก เพราะว่าเล่าให้พี่โอฟังไม่เข้าใจ ก็สรุปให้เรื่องนี้ 4 เต็ม 10 นะครับ ก็ถือว่ามากพอสมควร เป็นหนังที่ดูได้เพลินๆ ดูธรรมชาติวิวสวยๆ ก็กินข้าวโพดไปด้วย ใช้ M Pass ด้วยนะครับ ก็ไม่ถือว่าเสียเวลาเสียค่ารถอะไรเท่าไหร่ ยังพอใจได้ถึงขนาดนี้ ก็ถ้าคุณฟังคิดเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วย และพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆครับ สวัสดีครับ